สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ จาก อี พี ที่หนึ่งสองเจ็ดห้านะครับ ที่ผมเคยทำเหรียญหลวงพ่อทุ่มที่เป็นอขาดหน้านะครับ ที่สร้าง สองพัน กว่าเหรียญไปนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญที่สร้างมารุ่นหลังนะ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่สามของท่านนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นที่สองเนี่ยด้านหลังจะตอกเลขสอง แล้วก็มาถึงรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นรุ่นที่สามที่เป็นเหรียญนะครับ อ่ารุ่นนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นเหรียญตายเหมือนกันนะฮะ สร้างจากหลวงพ่อละสังขารนะครับ ต่อมามีความต้องการใช้เหรียญของหลวงพ่อมากขึ้นนะครับ ก็มีคณะจากปัตตานีเนี่ย นำโดยท่านรองผู้ว่าในสมัยนั้นนะครับ ก็เลยมาสร้างเหรียญรุ่นสามรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อไปแจกทหารตำรวจ และก็ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นหลักนะครับ เรียกว่ารุ่นคุ้มภัยชายแดนใต้นะครับ ปลุกเสกเมื่อวันเสาร์แรมห้าค่ำเดือนห้าเสาร์ห้านะครับ ก็คือเป็นวันที่ดีฤกษ์ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ วันนี้เพราะว่าเหรียญนี้ใน อี พี ที่หนึ่งสองเจ็ดห้า ผมเคยถ่ายไปแล้ว แต่เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นออกขาดเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เหรียญในในคลิปวันนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญของรุ่นแรกก่อนก็ได้นะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ เนี่ยนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อทุ่มนะฮะ แบบนี้นะครับ อุปทุมโมนะฮะ นี่นะครับ อุปทุมโมอย่างเงี้ยนะครับ คือออกขาดตรงเนี้ยเป็นข้างหน้าเนี่ยก็จะสร้างแค่ สองพัน กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ไม่สวยก็เลยไปสร้างออขาดหลังใหม่ขึ้นมาอีก นะครับ แปดพัน กว่าเหรียญนะ รวมทั้งหมดก็ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่นสร้างหอระฆังนะครับ ถ้าเกิด แปดพัน กว่าเหรียญก็จะเป็นออขาดหลังตรงนี้นะครับ แต่นี้ถือว่าก็ยังค่อนข้างโอเคนะครับ ลุ้งๆสวยๆอยู่เลยเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ หูก็ปิ้นๆตั้งๆตัดเจาะนั่นนะฮะ แบบนี้นะ อ่า เนี่ยนะครับ อ่า ด้านหลังก็จะเขียนแบบนี้นะเพื่อนๆนะ รุ่นแรกนะครับ สร้างหอระฆังนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูรุ่นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้สร้าง ห้าหมื่น เหรียญนะครับ เพื่อเอาไว้แจกโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เนี่ยนะ ก็เป็นข้างหน้าก็จะเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ก็คือเป็นหลวงพ่อทุ่มเหมือนกันนะครับ แต่พิเศษตรงด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเขียนว่า เนี่ยนะครับ รุ่นคุ้มภัย ชายแดนใต้เห็นไหมฮะ ก็จะมียันใบพัดเหมือนกันนะครับ ชื่อวัดเหมือนกัน พัทลุงเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหม เหมือนกันนะฮะ เปลี่ยนแต่ฟอนต์ข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นคุ้มภัยชายแดนใต้ แล้วก็สร้างปริมาณที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาเหรียญหลวงพ่อทุ่มมาใช้เนี่ย ผมว่ารุ่นสามรุ่นนี้ก็น่าสนใจนะครับ จับต้องได้ง่ายนะ แล้วก็หาสภาพสวยๆได้ง่ายด้วยนะครับ เพราะสร้างจำนวนมากพอสมควรนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีลุงๆอยู่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราลงกล้องกันเลยละกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะ อ่า เนี่ยนะครับ ดูฟอนต์ก่อนนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อ ทุ่มนะครับเห็นไหม อ่า นะฮะออ่างก็จะเป็นปกติเห็นไหมฮะ นี่หน้าหลวงพ่อในเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนเม็ดตาต่างๆนะ ไหลผมนะครับ ก็จะมีความกระจายแตกของเนื้อโลหะที่ถูกกระแทกเห็นไหมคมชัดนะ จับต้องได้ง่ายเบาๆนะครับ นี่นะ ก็ถือมีความสวยงามนะครับ ไม่ต่างกันนะครับเพราะทุกเหรียญเป็นเหรียญตายหมดอยู่แล้วอันนี้ก็ปลุกเสกโดยเกจิสายเขาอ้อพัทลุงเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ รอยเจาะนะครับ ปิ้นคมตั้งนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่แต่ที่สำคัญตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับเนี่ยเขียน รุ่น คุ้ม ภัย ชายแดนใต้เห็นไหมฮะเจตนาชัดเจนนะครับสร้างมาเพื่อคุ้มภัยชายแดนใต้เลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือยันนะครับ ต่างนะ นี่นะครับพัทลุงนะฮะ วัดควนสามโพชื่อวัดเป็นทางการคือสุภศาสตรา รามเนี่ยนะครับนี่นะ อ่า โอเคนะครับ ดีนะครับที่ทำฟอนต์ตรงนี้ไว้ก็แยกง่ายนะครับเห็นปุ๊บนึงก็รู้เลยว่าคนละรุ่นกันเดี๋ยวไปดู ตัวตัดสักนิดนะครับ เนื่องจากสร้างในปีห้าสิบแล้วเนี่ยผมว่าตัวตัดก็ จะค่อนข้างคมแล้วนะครับเทคโนโลยีทันสมัยแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีหักครึ่งครึ่งอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยนะครับ นิดหน่อยนะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะด้านข้างนี้ของหลวงพ่อนะฮะ เนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะ ถ้าอยากใช้เหรียญหลวงพ่อทุ่มเหรียญนี้ก็ถือว่าโอเคนะเจตนาดีทุกอย่างนะครับ เจตนาของรุ่นก็ชัดเจนนะผู้ปลุกเสก วาระที่จัดสร้าง ฤกษ์ยามดีหมดนะครับเจตนาดีทั้งหมดเลยนะน่าสนใจนะครับ หลวงพ่อก็คุ้มครองทุกท่านเหมือนกันหมดนะครับทุกเหรียญเป็นเหรียญตายอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆลองหามาใช้ดูนะ รุ่นคุ้มภัยชายแดนใต้หลวงพ่อทุ่มนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะเสาร์ห้าแรมห้าค่ำเดือนห้านะครับปลุกเสกโดยเกจิสายเขาอ้อนะครับ สร้าง ห้าหมื่น เหรียญนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ